สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ก็จะมาสรุปหวยลาวของที่ยี่สิบเจ็ดนะพี่น้องจ๋า เอ่อต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องจ๋าวันนี้งวดนี้พี่ใจให้รูดหนึ่งกับสองนะคะแต่สองไปเข้ารูดที่เอ่อฝั่งลาวเนาะผลที่ออกก็คือแปดสองสามศูนย์แปดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ พี่ใจก็ไม่ได้มีแปดสองมีแต่สองสองเก้าเนาะ สองหกสองเก้าเนาะพี่น้องมันสองแปดแปดสองทางฝั่งพี่น้องสปปลาวก็ถ้าเกิดใครรูดเนาะถ้าเกิดพี่น้องทางสปปลาวรูดก็จะได้สองเนาะ พี่ใจก็มาเข้าตัวกันตัวรองเนาะพี่น้องศูนย์สามเนาะ นะคะสี่ตัวก็สามศูนย์แปดเจ็ดนะคะสามตัวก็ศูนย์แปดเจ็ดเนาะสองตัวล่างก็ แปดสองกับสามศูนย์ก็ มีเข้ามีหลุดนะพี่น้องไปต่อของ วันที่ยี่สิบเก้าเลยวันที่ยี่สิบเก้าพี่ใจให้เด่นที่ศูนย์หนึ่งสามวิ่งรูดนะคะพี่น้องตัวเจาะตัว เด่นพี่ใจก็วางไว้ให้ตามนี้นะพี่น้องชื่นชอบก็จดไว้แคปไปแคปไว้ส่วนเบิ้ลก็จะมีศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสามสามนะคะพี่น้องจ๋า ก็ ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยในวันนี้ด้วยนะคะสำหรับลาวพัฒนาสวัสดีค่ะ